สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภยินดีต้อนรับสู่ Channel BOBBI'S Tarot นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำเป็นดวงประจำเดือนเมษายนกัน ไพ่ที่เราได้นะคะ ก็มีไพ่ Ace of Swords 5 เหรียญ The Chariot Page of Cups 8 ถ้วย 9 ไม้เท้า Knight of Pentacles The Hierophant 10 ถ้วย Queen of Pentacles 8 ดาบ แล้วก็ 3 ดาบนะคะ ในเดือนนี้เนี่ย อาจจะค่อนข้างตรึงมือพอสมควรเลยนะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ ตอนนี้เนี่ย ชาวลัคนาราศีพฤษภใครที่กำลังรอคอยข่าวอยู่นะ บางคนเนี่ยอาจจะเครียดมากๆ หรือว่าอาจจะนั่งไม่ติดละ เพราะว่าการงานของคุณเองเนี่ย ตอนนี้คุณบางคนอาจจะต้องการรู้ ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยอะไรมันกำลังจะเกิดขึ้นกันแน่นะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณเองอาจจะเจอมรสุมของในเรื่องของการงานแล้ว คุณรู้สึกว่าข่าวที่คุณได้มาแต่ละข่าวเนี่ยมันมีความไม่ชัดเจน มันมีความไม่เคลียร์เลยว่าตกลงแล้วเนี่ยคุณควรที่จะเดินไปในทางไหน ไม่ว่าบริษัทของคุณเนี่ย จะมีการปิดตัวลงหรือว่า คุณจะต้องทำยังไงกันแน่ตอนนี้คือ คุณรู้สึกว่าไม่ว่าจะหันไปทางไหนคุณไม่สามารถหาทางออกให้มันได้เลยนะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าในเดือนเมษายนนี้นะคะ อะไรก็ตามที่มันเป็นปัญหาในเรื่องของการติดต่อสื่อสาร หรือว่าอะไรที่มันไม่เคลียร์ตอนนี้เนี่ย มันจะมีความชัดเจนมากขึ้นนะคะไพ่ Ace of Swords บอกเราบอกว่า การสื่อสารอะไรก็แล้วแต่ที่เรารอคอย คุณจะได้ยินข่าวมันนะ คุณจะได้ยินข่าวมันในช่วงเดือนเมษายนนี้ แล้วอาจจะเป็น harsh truth นะคะ อาจจะเป็นความจริงที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ถึงแม้ว่า คุณไม่อยากที่จะรับฟังมันก็ตามนะคะ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่า จากไพ่แล้วอ่ะ บางคนเนี่ยอาจจะต้องเจอกับ ช่วงเวลาที่ค่อนข้างยากลำบากพอสมควรในเรื่องของการงาน มีเรื่องให้คุณต้องตัดสินใจ บางคนเนี่ยอาจจะมีการที่ คุณต้องเลือกแล้วล่ะว่าจะอยู่ต่อหรือจะไปนะคะ The Chariot เข้ามาบอกว่าถ้าสมมติว่าคุณได้ยินข่าวได้ยิน ความชัดเจนของในเรื่องของตัวงานของคุณแล้วเนี่ย คุณเองจะต้อง make decision คือคุณต้องตัดสินใจแล้วล่ะว่าคุณจะทำยังไงต่อไป เพราะว่าถึงอยู่ต่อตอนนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าคุณเองอาจจะโดนบีบนะ คุณอาจจะโดนบีบจากที่ทำงานของคุณ แล้วคุณเองก็มีการคิดอยู่ว่าถ้าออกไปแล้วจะทำยังไงต่อ คือตอนนี้ หลายๆอย่างมันเข้ามาในหัวของคุณนะคะ เนี่ยดูสิมีความคิดเต็มไปหมดเลยแต่ว่ายังตัดสินใจอะไรไม่ได้นะคะตอนนี้คือคุณรู้สึกว่าถ้าไปตอนนี้ ดูแล้วท่าทางคุณอาจจะลำบากเพราะว่า มันเหมือนทุกคนลำบากหมดเลยอะตอนนี้มีแต่คนหางานนะคะแล้วคือทุกคน suffer หมดอะ ถ้าคุณออกตอนนี้มันไม่ใช่แค่ตัวคุณละที่จะลำบากแต่มันหมายถึงว่าครอบครัวของคุณคนที่คุณรักอาจจะส่งผลไปด้วยมันก็เลยทำให้คุณเองเนี่ย ตอนนี้ถึงจะอยากออกจากงานแค่ไหนนะคะหรือว่าอาจจะโดนถูกบีบมากแค่ไหนแต่คุณก็พยายามฮึดสู้พยายามเกาะตำแหน่งของคุณจนนาทีสุดท้ายนะเรายังมอง ไม่เห็นถึงการตัดสินใจแบบเป็น final decision ของคุณแต่ตอนนี้คือมันขึ้นมาว่าคุณเองอาจจะ มองหาทางเลือกพยายามมองหาว่าโอเคคุณยังพอไปทางไหนได้บ้างนะคะคือเรารู้สึกว่าตอนนี้มันเหมือนกับคุณน่ะต้อง take action คือคุณต้องทำอะไรสักอย่างแล้วเพราะว่าไม่อย่างนั้นคุณก็ไม่สามารถที่จะไปต่อแบบนี้ได้นะคะจากไพ่แล้วเนี่ย ตัวสถานการณ์รอบๆตัวคุณตอนนี้มันจะเริ่มบีบคุณให้คุณเนี่ยต้องทำอะไรสักอย่างบางคนเนี่ยอาจจะต้องมีการรับจ็อบเสริมมีการทำงานเพิ่มเติมนะบางคนคือ ไม่สนแล้วล่ะว่ามันจะเป็นงานยังไงขอแค่มีเงินเข้ามามีกระแสเงินสดเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยไปเลยอะ เพราะว่าคุณเองอะคุณอยู่ใน position ที่แบบ มันค่อนข้างลำบากพอสมควรในบางคนบางคนอาจจะออกจากงานมาแล้วนะคะแล้วก็มันเหมือนคุณมีรายจ่ายเท่าเดิมอะแต่ว่ารายได้อะมันน้อยลงหรือว่ามันหาได้ยากขึ้นมันก็เลยทำให้ตอนนี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอะคุณต้องใช้สติมากขึ้นไม่สามารถที่จะใช้จ่ายได้แบบมากหรือว่าไม่สามารถที่จะซื้อของได้ตามต้องการนะคะ ถ้าใครที่กำลังหางานใหม่ตอนนี้อาจจะไม่ใช่เวลาที่ดีนะคะ อาจจะต้องรอไปก่อนนะเพราะว่าถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยสมัครงานไปคุณอาจจะได้ยินข่าวที่เหมือนว่าตัดกำลังใจคุณนะ เขาอาจจะ เหมือนมีการพยายามบอกปัดหรือว่าเป็นการที่ ไม่ได้ยินอะไรจากเขาเลยคือถึงแม้คุณจะพยายามติดต่อเขาแต่ว่าเขา อาจจะแบบเขาเรียกยังไงดีล่ะพยายามเฉไปเฉมาจนคุณเองก็รู้แล้วแหละว่าความจริงแล้วการเงียบมันก็คือคำตอบอย่างหนึ่งอะนะ ตอนนี้ถ้าสมมติว่า กำลังรอคอยงานอะไรอยู่ค่อนข้างยากนะคะหรือว่าอาจจะเป็นแบบ ไปในเชิงปฏิเสธไป ขอให้คุณเนี่ย พยายามหางานเสริมหรือว่าถ้าสมมติคนที่มีงานอยู่แล้วก็ อดทนหน่อยนะ ขอให้ผ่านช่วงนี้ไปได้น่าจะโอเคขึ้นไม่ว่างานอะไรจะเข้ามาแล้วรู้สึกว่าตอนนี้คุณรับทำหมดเลยอะ คุณไม่สนใจแล้วว่าใครจะคิดยังไงว่าแบบโอเคงานแบบว่าสูงงานต่ำหรือว่างานอะไรเงี้ยคือคุณรู้สึกว่างานมันไม่มีอะไรสูงไม่มีอะไรต่ำมันมีแค่ว่าได้เงินหรือไม่ได้เงินซึ่งคุณทำทุกอย่างตอนนี้จะเห็นได้ว่าจากไพ่เนี่ยคนคนนี้เนี่ยเขาแบบ ต้องทนอะต้องอดทนจนถึงที่สุดแล้วอะถึงได้แบบโอเคเพื่อเงินฉันทำได้อะ นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะการเงินอย่างที่เราบอกตอนนี้อาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีสักเท่าไหร่นะคะที่คุณเนี่ยจะได้เงินมากขึ้นคือตอนนี้ถ้ามีปัญหาในเรื่องของการเงินเนี่ย ค่อนข้างไปได้ยากเลยนะที่จะได้รับการช่วยเหลือเพราะทุกคนลำบากหมดเลยคนในครอบครัวของคุณบางคนเองก็ค่อนข้างเดือดร้อนนะ มันก็เลยทำให้เหมือนทุกคนมันเดือดร้อนหมดเลยอะมันมีแต่ว่า มีแต่คนอยากให้คุณช่วยเหลือแต่ว่าพอถึงเวลาถ้าสมมติว่าคุณจะร้องขอความช่วยเหลือมันค่อนข้างที่จะยากนะคะขอให้ผ่านช่วงนี้ไปได้แต่อยากที่จะบอกให้ชาวลัคนาราศีพฤษภรู้ว่าตัวของคุณเองเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคอยที่แบบปกปักรักษาคุณอยู่นะคะ บางทีเนี่ยการที่คุณอะ บางทีคุณท้อใจหรือว่าบางคนอาจจะมีการคิดสั้นซึ่งเรารู้สึกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คนนี้เขาคอยรักษาคอยดูแลคุณอยู่คอยแบบเหมือนเปลี่ยนความคิดคุณให้คุณเนี่ยยังมีกำลังใจที่จะไปต่อแล้วต่อให้ชีวิตของคุณวันหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันจบละงานก็ไม่มีเงินก็ไม่มีแต่คนคนนี้เขาจะเหมือนดลบันดาลใจหรือว่าอาจจะมีในเรื่องของการช่วยเหลือคุณให้แบบอย่างน้อยก็ยังพอมีเงินเข้ามาบ้างให้มาเป็นแบบ เงินที่ เอาไปทำทุนต่อได้หรือว่า สามารถที่จะผ่านไปได้ในแต่ละวันนะคะแล้วรู้สึกว่าคุณเองยังพอไปได้ถึงแม้ว่าบางคนอาจจะไม่มีงานแต่คุณยังพอมีสมบัติหรือว่าอาจจะมีทรัพย์สินที่ มันก็ยังเปลี่ยนไปเป็นเงินได้หรือว่าสามารถที่จะให้คุณตั้งตัวได้ไม่ได้ลำบากมากสักเท่าไหร่แต่ก็ไม่ได้สบายเลยอ่ะ เพราะว่าคุณเองรับภาระค่อนข้างหนักมันไม่ใช่แค่ตัวคุณตอนนี้สิ่งที่เราเห็นคือคุณมีครอบครัวแล้ว ครอบครัวของคุณดีคุณไม่อยากที่จะให้มันเปลี่ยนไปคุณไม่อยากที่จะให้ตัวคุณภาพชีวิตของคนในครอบครัวของคุณต้องมาตกต่ำย่ำแย่คุณรู้สึกว่าคุณลำบากอ่ะคุณโอเคแต่คุณไม่สามารถที่จะทนเห็นคนที่คุณรักลำบากได้นะคะ ตอนนี้มันก็เลยเป็นเหมือนว่า เงินที่จะเข้ามา ก็อาจจะมีนะแต่ว่าไม่ใช่เงินที่แบบเยอะขนาดนั้นแต่เป็นเงินที่สามารถทำให้คุณสามารถไหลผ่านช่วงเวลานี้ไปได้มาค่อนข้างช้านิดนึงนะคะเขาเรียกว่า Nine of Pentacles ที่ขึ้นมากับ Queen of Pentacles ที่ขึ้นมาคือ เข้ามาแหละแต่ว่าเข้ามาแบบช้าช้าช้ามากจนบางทีเราต้องแบบลำบากก่อนอะมันถึงจะมานะคะต้องระวังเรื่องความเครียดนิดนึงนะคะชาวลัคนาราศีพฤษภเรารู้ว่าสถานการณ์ ทุกๆอย่างตอนนี้มันดูตรึงเครียดมันดูตรึงมือไปหมดเลยแต่ว่า ทุกๆอย่างมันมีทางออกเนาะขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะมองไปทางไหนนะคะ แล้วคุณเองอ่ะ คุณเป็นคนดีความดีที่คุณเคยทำเอาไว้อ่ะมันจะส่งผลนะคุณช่วยเหลือใครหลายๆคนมาโดยตลอดนะคุณไม่ใช่คนที่แบบทิ้งคนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้ต่อให้คุณลำบากแค่ไหนยังไงก็แล้วแต่ มันจะมีคนที่แบบยื่นมือเข้ามาช่วยคุณเขาคือแบบมีเพื่อนแท้คุณเป็นคนที่แบบเหมือนมีเพื่อนแท้ มีมิตรที่ดีเป็นกัลยาณมิตรที่แบบถึงเวลาที่คุณตกต่ำมากๆอะไรเงี้ยคนคนนี้พร้อมที่จะช่วยเหลือคุณนะคะต่อให้คนรอบข้างคุณอะไรก็แล้วแต่บอกคุณบอกว่าเฮ้ยไม่สามารถช่วยได้แต่มันจะมีคนคนนึงเนี่ยที่ คุณสามารถที่จะแบบ เฮ้ยเราไม่มีจริงๆเราขอยืมอะไรอย่างงี้ได้ไหมอะไรเงี้ยเขาก็แบบถ้าเขาให้ได้เขาก็ให้นะคนคนนี้นะคะ เพราะคุณช่วยเหลือเขาไว้ในตอนที่เขาลำบากมากๆมันก็เลยทำให้มันมีความซึ้งใจมันมีความรู้สึกที่ว่าเป็นบุญคุณที่ต้องตอบแทน ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักคนโสดตอนนี้เนี่ย ต่อให้มีคนเข้ามาแล้วก็รู้สึกว่าคุณไม่สนใจอ่ะ และคนที่เข้ามาบางคนอาจจะเด็กกว่าคุณหรือว่ามีแบบความคิดความอ่านที่ยังเด็กมากๆคือเหมือนคนที่ไม่ ได้จริงใจในเรื่องของความรักมากพอไม่ได้จริงจังในเรื่องของความรักมากพอจนทำให้คุณรู้สึกว่ามันแบบโน้มน้าวให้คุณคิดว่าเฮ้ยเขาเป็นคนที่ใช่คนคนนี้เนี่ยอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีกรกฎพิจิกแล้วก็มีนหรือว่าอาจจะเป็นชาวธาตุดินก็ได้อย่างเช่นชาวลัคนาราศี พฤษภกันแล้วก็มังกรนะคะสามารถเป็นชาวธาตุลมก็ได้อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมถุนตุลกุมนะ ถ้าเป็นธาตุน้ำเนี่ยกรกฎค่อนข้างมาแรง เขาเข้ามา เขามีความเขาเรียกว่า อยากรู้จักคุณอยากทำความรู้จัก แต่ว่าตัวของคุณเองอ่ะ คุณตอนนี้เรารู้สึกว่าแค่สู้กับสิ่งรอบข้างคุณแค่สู้กับสถานการณ์ในชีวิตของคุณในเรื่องการงานการเงินคุณเหนื่อยแล้วอะเห็นไหมดูจากไพ่คือคนคนนี้คือแบบ เขาสู้จนดูสิมีแบนเดจมีตัวที่เป็นผ้าพันแผลเต็มตัวเลยอะสู้มาจนเหนื่อยขนาดนี้แล้วอะไม่สามารถที่จะแบบ ไปต่อกับความสัมพันธ์กับใครได้อะ คุณรู้สึกว่าความรักที่เข้ามาควรที่จะเป็นความรักที่ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นแต่คุณยังไม่เห็นสิ่งนี้จากตัวคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณเขาอาจจะพยายามเข้ามาคุยกับคุณหรือว่าเข้ามาทำความรู้จักคุณแต่ว่าตัวของคุณดูแล้วนะ คุณไม่เปิดใจเลยบางคนคุณอาจจะหันหลังให้กับเขาโดยที่เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้ามาในโลกของคุณได้คุณรู้สึกว่าคนคนนี้ไม่ใช่คนที่ใช่แล้วคุณก็แบบตัดฉับอย่างนี้ไปเลยคือคุณรู้สึกว่าแบบ มันไม่ใช่อ่ะคนที่มันยังไม่ใช่มันก็ยังไม่ใช่คุณไม่อยากที่จะหาปัญหา เข้ามาหาใส่ตัวมากขึ้นคุณอยากที่จะ ให้ทุกอย่างมันลงตัวมากกว่านี้อยากที่จะให้การงานการเงินของคุณมันลงตัวไม่ใช่ตอนนี้ที่แบบลำบากแล้วคือยังต้องมีแบบปัญหาความรักอะไรอีก ตอนนี้เนี่ยคุณค่อนข้างแบบมองไปในทางที่ว่า จะดูแลตัวเองอยากที่จะทำให้ตัวเองมีความสุขแล้วสบายให้ได้มากที่สุด นะคะแล้วบางคนเนี่ยคุณอาจจะมีความเป็นห่วงเป็นใยในเรื่องของครอบครัวโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่หรือว่าตัวคนในครอบครัวของคุณมากๆเลยอ่ะจนคุณไม่สามารถที่จะแบบ ใส่ใจอย่างอื่นได้หรือคนอื่นได้อ่ะ มันกลายเป็นเหมือนว่าเขาไม่ใช่ first choice ของคุณนะ สถานการณ์ตอนนี้คุณอาจจะต้องรอไปก่อนเพราะว่าเรารู้สึกว่าคนที่เข้ามาเขายังไม่ได้จริงใจพอเขายังมีความเป็นเด็กยังมีความที่ยังอ่อนมากกับในเรื่องของความรักคือเขาอาจจะไม่ใช่คนที่แบบ จะมาจริงจังในระยะเวลาอันใกล้นี้นะคะเขายังมีความที่ อยากรู้จักคุณนะเขาอยากรู้จักคุณมากๆแต่ถามว่า ถ้าให้เขามาเจอปัญหา ในสิ่งที่คุณกำลังเจออยู่ตอนนี้ถามว่าเขาสามารถที่จะแบบจับมือคุณแล้วสู้ต่อไปได้ไหมเรายังมองไม่เห็นณจุดนั้นนะคะ เรายังมองไม่เห็นณจุดนั้นเรายังมองว่าแบบเขายังรักสนุกอยู่แล้วเขายังไม่มีความเป็นผู้นำในความสัมพันธ์เขายังไม่มีความที่สามารถที่จะชักจูงใจคุณให้แบบเฮ้ยเรามาสู้ไปด้วยกันนะหรือว่าฉันจะเป็นคนที่ ดูแลเธอนะอะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่ใช่เขายังมีความที่แบบเอาแต่ใจยังมีความเป็นเด็กสูงมากๆอยากให้โลกเนี่ยเหมือนหมุนรอบตัวเขาอะไม่ใช่ว่า เขาจะใส่ใจคนอื่นก่อนบางทีอย่างเงี้ยเขาเข้ามาคือเขารู้สึกว่าคุณหน้าตาดีคุณเป็นอะไรที่แบบ น่าสนใจ แต่เขาไม่ได้มองว่าตัวของเขาอะมันยังไม่ได้ทำตัวให้เหมาะสมกับคุณนะ นะคะ ส่วนคนที่มีคู่ตอนนี้เนี่ย เรารู้สึกว่า คุณเองค่อนข้างเหนื่อยหน่ายกับชีวิตคู่พอสมควรเลยโดยเฉพาะตอนนี้นะคะที่ คุณต้องการความเป็นผู้นำหรือว่าต้องการความเชื่อมั่นจากคนรักของคุณในการที่จะจับมือกันผ่านช่วงเวลาแบบนี้ไปได้เพียงแต่ว่าคนรักของคุณเนี่ยเขาอาจจะไม่ใช่คนที่มีความเป็นผู้นำหรือว่าไม่มีลักษณะของความเป็นผู้นำที่มากพอที่ทำให้คุณรู้สึกว่าสามารถที่จะผ่านเรื่องแบบนี้ไปได้คือคุณรู้สึกว่าตอนนี้มันมีความเครียดมากๆเลยกับในเรื่องของสถานะการเงินของครอบครัวของคุณนะคะเนี่ยจะเห็นได้ว่าไพ่ที่เป็นความเครียดขึ้นมาหลายใบมากๆนะแล้วตัวคนรักของคุณเองเนี่ย เขายังเหมือนแบบอยู่ในโลกที่ ไม่ได้ชัดเจนไม่ได้เป็นโลกแห่งความจริง เขาเป็นโลกที่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวทุกอย่างมันก็ดีขึ้นเนี่ยเดี๋ยวพอเราตื่นมาทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นแต่เขาไม่มองไปถึงอนาคตเลยว่าเฮ้ยมันจะมีอะไรที่แบบเอฟเฟกต์บ้างกับการงานการเงินของคุณอะไรอย่างเงี้ยคือเขาไม่มองตรงนั้นเขามองแค่ว่าเฮ้ยทุกอย่างมันจะดีทุกอย่างมันง่ายไปหมดมันก็เลยทำให้กลายเป็นว่าตัวของคุณน่ะ ที่ต้องเป็นฝ่ายที่เนี่ย ต้องเป็นคนกำหนด direction แล้วล่ะว่าจะเอายังไง มันกลายเป็นว่าเขา force ให้คุณน่ะต้องกลายเป็นผู้นำครอบครัวตอนนี้นะคะ คุณเหนื่อยมากคุณเหนื่อยมาก กับชีวิตครอบครัวแบบนี้แต่ว่าคุณยังหาทางออกไปจากมันไม่ได้ คุณรู้สึกว่าถึงจะเหนื่อยแค่ไหนอะแต่ว่ามันยังมี ความเอื้ออาทรมันยังมีความผูกพันระหว่างคุณสองคนมากๆเลยอะต่อให้ในใจของคุณคิดว่าอยากที่จะออกไปแต่คุณมีทั้งความสงสารคุณมีทั้งความแบบเหมือนผูกพันเหมือนผ่านอะไรกันมาพอสมควรมันก็เลยทำให้คุณไม่สามารถที่จะทิ้งคนคนนี้ลงไปได้ในบางคนน่ะคนรักของคุณตอนนี้อาจจะตกอยู่ในสภาวะที่ ไม่ได้มีงานหรือว่าอาจจะมีงานแหละแต่ว่าเงินได้น้อยลงมันก็เลยทำให้เป็นเหมือนชนวนที่ทำให้คุณสองคนมีการทะเลาะกันหรือว่ามีความขัดแย้งกันมากขึ้นนะคะแล้วคุณเองอาจจะรู้สึกว่า คุณถูก บังคับอะให้โตเป็นผู้ใหญ่ แบบหนึ่งวันภายในหนึ่งวันต้องโตเป็นผู้ใหญ่ทุกอย่างมันต้องมีการตัดสินใจหรือว่ามันต้องผ่านไปได้อะแต่คุณไม่รู้ว่าคุณจะผ่านไปยังไงเพราะว่าคนรักของคุณดูเหมือนว่าเขาจะ give up เขาดูเหมือนว่าเขาจะแบบยอมแพ้ไปแล้วอะ ตอนนี้คือต้องเป็นตัวของคุณที่พยายามเอาทุกอย่างกลับมาพยายามที่จะแบบ ดึงสปิริตของทุกคนอะ ทุกคนในบ้านให้แบบเฮ้ยมันเดินไปในทางเดียวกันต้องช่วยกันนะอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้คุณมีความเหนื่อยแต่ว่าคุณไม่สามารถทิ้งเขาไปได้เพราะคุณเองก็มีทั้งความรักมีทั้งในเรื่องของแบบมันมีความผูกพันมีความเมตตาซึ่งกันและกันคุณมีความสงสารเขามากๆเลยด้วยเหมือนกันอะ แล้วคุณไม่ใช่คนที่จะแบบจะมานั่งไม่ใช่คนที่จะแบบมาทิ้งกันในเวลาที่ลำบากอ่ะ อันนี้คือจุดสำคัญที่สุดเลย คุณไม่มีวันทิ้งเขาในวันที่คุณแบบ สบายอ่ะ ต่อให้ลำบากก็ลำบากไปด้วยกันเหมือนไพ่ใบนี้เลย เหมือนไพ่ห้าเหรียญนะ จะเห็นได้ว่าคนสองคนน่ะ ต่อให้แบบมันลำบากแค่ไหนนะ แต่มันก็ยังแบบไปด้วยกันน่ะ เพราะคุณเองก็คิดถึงว่าวันที่สบายอ่ะ คนรักของคุณเขาก็ยังอยู่กับคุณ คนเรามันมีด้านที่แบบด้านทั้งดีและด้านที่ไม่ดี คนรักของคุณอาจจะไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด ไม่ใช่คนที่ดีที่สุด บางทีเนี่ยเขาอาจจะมีแบบข้อเสียของเขา ซึ่งมันเป็นข้อเสียที่คุณรู้สึกว่า เฮ้ย มันก็ยังรับได้นะ คือคุณเองก็มีข้อเสียเหมือนกัน อันนี้ก็คือสิ่งที่คุณรับรู้ แล้วคนรักของคุณเขาก็รับได้มาเสมอมาอย่างเงี้ย มันก็เลยเหมือนคุณสองคนน่ะ ต้อง balance อะต้อง balance กัน แล้วคุณก็พยายามทำความเข้าใจนะจุดนี้ มันก็เลยทำให้ คุณอยากที่จะเดินออกไปนะ อยากที่จะวีดแล้วก็แบบไปเลยอะไรเงี้ย แต่มันก็เป็นแค่สิ่งที่อยู่ในใจคุณอะคุณไม่ได้ทำมันออกมาจริงๆนะคะ เดี๋ยวขอดูไพ่เพิ่มนิดนึง คนโสดนะไพ่ใบแรก Honor the Masculine นะคะ อันเนี้ยเขาพูดถึงว่าตอนนี้เนี่ย คุณเองอะเนี่ย อย่างที่เราบอกเลยคือมีคนเข้ามานะ แต่เขาอะไม่ทำตัวให้เป็นเหมือนผู้ใหญ่ ไม่ทำตัวให้คุณรู้สึกว่า คุณสามารถที่จะไปต่อกับเขาได้อะมันก็เลยคือคุณค่อนข้างที่จะ มีสเปค หรือว่ามีแนวคิดในการที่จะหาคนรัก พอสมควร คุณรู้สึกว่าคนคนนี้ต้องเป็นคนที่มีความ strong อยู่ในตัว แล้วก็มีความแข็งแรงแข็งแกร่งอะมีความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจ ที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องเป็นคนที่สามารถที่จะจูงมือคุณไปได้ ไม่ใช่คุณจูงมือหรือคุณต้องแบบร้องขอการช่วยเหลือจากเขาอะแต่ไอคนที่เข้ามาแต่ละคนนี่คือแบบ มีแต่ว่าอยากที่จะให้คุณเนี่ยเป็นฝ่ายที่ปกป้อง แล้วก็เป็นฝ่ายที่แบบจูงมือเขาอะมันก็เลยทำให้ ความสัมพันธ์มันไม่สามารถเข้ามาได้นะคะ romantic feelings นะคะ เนี่ย มันมีคนเข้ามา นี่ไง มันมีคนเข้ามาแต่ว่าเขาอะมีความรู้สึกดีให้กับคุณนะคะ แต่ถามว่าจะสามารถพัฒนาได้ไหมเนี่ย เราก็บอกว่าถ้าสมมติคุณอยากให้โอกาสเขา ถ้าสมมติคุณรู้สึกว่า คนคนนี้มันโอเคแหละนะ ถึงแม้ว่าคุณอาจจะต้องเป็นฝ่ายที่แบบ จูงมือเขาก็ตามอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าคุณ happy คุณรู้สึกว่าเออมันก็ไม่แย่นะ บางทีคุณลองให้โอกาสเขาก็มันไม่เสียหายอะ่ะ เพียงแต่ว่า คุณอดทนได้ไหมล่ะ เพราะว่าคนคนนี้อาจจะไม่ใช่คนในแบบที่คุณต้องการ ไม่ใช่คนในแบบที่คุณรู้สึกว่า คุณชอบอะ Give your relationship a chance นะคะ นี่ไงอย่างที่เราบอกเลย ถ้าสมมติคุณรู้สึกว่า เฮ้ย มันคลิกกันแล้วคุณรู้สึกว่าคุณสามารถรับรู้ได้ถึงความจริงใจของเขา ต่อให้เขามีความเป็นเด็กหรือว่าเขามีอะไรก็ตามที่อาจจะไม่ตรงใจคุณอะแต่บางที คุณ ก็อาจจะสามารถให้โอกาสเขาได้นะ ต่อให้ไม่สามารถที่จะเป็นคนรักกันได้ แต่ว่าอาจจะเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันก็ได้ อาจจะเป็นคนที่กลับมาแบบคอยช่วยเหลือกันก็ยังดีใช่ไหมล่ะ คือไม่จำเป็นต้องแบบตัดความสัมพันธ์กันไปจนแบบมองหน้ากันไม่ติดอะไรอย่างเงี้ย คือคนเรามันไม่จำกัดที่ว่าต้องเป็นความสัมพันธ์แบบคนรักเท่านั้นที่จะเข้ามาในชีวิตของกันและกันนะคะ อาจจะมีคนหลายๆคนในชีวิตของคุณที่เข้ามาแล้ว มันไม่ได้ลงเอยด้วยการเป็นคนรักกันเสมอไป บางคนเนี่ยอาจจะกลายเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของคุณ หรือว่าอาจจะกลายเป็นแบบพี่น้องที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณก็ได้นะคะ Finances and career นะคะนี่ไงที่เราบอกเลยเรื่องเงินแล้วก็เรื่องงานเนี่ยเข้ามามีผลกับชีวิตของคุณมากๆเลยตอนนี้นะคะ มันค่อนข้างมีอิทธิพลกับชีวิตความรักของคุณมาก จนทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถที่จะ เปิดใจให้ใครได้ 100% นะคุณค่อนข้างวิตกกังวลกับเรื่องของการงานมากเกินไป คือมากเกินไปในที่นี้คือมันอาจจะเอฟเฟกต์ตัวสุขภาพของคุณได้ คืออยากให้คุณเนี่ย หาจุดพอดีอะหาจุดที่มัน เป็นจุดกึ่งกลางที่โอเคแหละทุกคนมีความเครียด แต่ความเครียดตัวเนี้ยมันก็ไม่ควรที่จะมีมากเกินไปจนทำให้คุณเนี่ยมองหาทางออกในชีวิตไม่เจอนะคะ สำหรับคนที่มีคู่ beauty นะคะ อันนี้เนี่ยอย่างที่เราบอกไปเลยว่าสำหรับคนที่มีคู่นะ คนรักของคุณเขาก็มีด้านดีของเขา ที่มันก็ทำให้คุณมีความสุข แล้วมันก็เป็นสิ่งที่ดึงดูดคุณสองคนไว้ตลอดมา คนแต่ละคนมีด้านดีแล้วก็ด้านไม่ดีเนาะ มันไม่ใช่ว่าแบบ เรามองเห็นด้านที่แย่ของเขาแล้วเราคิดว่าเขาจะเป็นคนที่แย่ไปเลยก็ไม่ใช่ เขาอาจจะมีด้านที่แย่ แต่เขาก็มีด้านที่ดีที่เป็นด้านที่ดีมากๆ จนทำให้คุณมองข้ามด้านที่แย่ของเขาใช่ไหมล่ะ Chemistry คนรักของคุณกับคุณเนี่ยมีเคมีที่ตรงกันนะคะ มีอะไรบางอย่างที่อย่างที่บอกว่ามันคอยดึงคุณสองคนเอาไว้ที่ทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถที่จะทิ้งเขาลง หรือว่าเขาไม่สามารถที่จะทิ้งคุณได้ลง มันเป็นเหมือน connection ที่ว่า คุณสองคนอะ มันมีความพอดีกันอะ คุณรู้สึกว่าในชีวิตนี้คุณไม่สามารถหาใครที่จะแบบ มันเข้ากันได้ดีเหมือนลงล็อกเป๊ะเลยอย่างคนรักของคุณอะเขามีในสิ่งที่คุณขาด ส่วนเขา ก็มาเติมเต็มคุณเหมือนกันนะคะ Playfulness นะ ความรักของคุณนะคะ บางทีอาจจะต้องการความ เขาเรียกว่ามีความตื่นเต้นหรือว่ามีความแปลกใหม่นะคะ บางทีเนี่ย ไม่ต้องเครียดไปหมดทุกอย่างก็ได้นะ บางทีเนี่ยคุณอาจจะต้องแบบ พยายาม enjoy the moment นะ พยายามที่จะเหมือนหาความสุขให้ได้ณปัจจุบันมากกว่าที่จะแบบ มีความเครียดใส่กัน หรือว่ามีความแบบเจอหน้ากันก็ต้องทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยนะ Calling in your soulmate นะคะ คนรักของคุณเนี่ย เขาเองเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นคนแบบที่คุณได้ร้องขอนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างต่างไปจากสิ่งที่คุณขอเลยด้วยซ้ำนะ แต่ว่าเขาคนนี้เนี่ยก็เป็นคนที่ทำให้คุณรักที่สุดไม่ใช่หรอ คุณที่ทำให้คุณมีความสุขที่สุดไม่ใช่หรอคะ คือบางทีอะสิ่งที่เราต้องการกับสิ่งที่เราได้มันอาจจะต่างกัน แต่ไม่ใช่ว่าสิ่งที่เราได้มันจะเลวร้ายเสมอไปเนาะ อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะ ยังไงก็แล้วแต่นะคะ ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภมีความสุข แล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ฝากกดไลค์แชร์แล้วก็ subscribe channel bobbi's tarot ด้วยเจอกันคลิปต่อไปค่ะ